ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาจัดระเบียบรถตู้ตามนโยบายคสช.แบ่งคิวเป็นสามกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มรถตู้ผิดกฎหมายมีประมาณยี่สิบคันเป็นรถตู้เถื่อนแฝงตัวในอำเภอปากช่องปักธงชัยและจักราชพบคนมีสีเป็นผู้ดูแลที่ประจวบคีรีขันธ์สั่งห้ามรับผู้โดยสารนอกจุดและเพิ่มจำนวนก่อนการจัดระเบียบจะเสร็จสิ้น ตำรวจบชน.พร้อมทหารรวบเจ้ามือโต๊ะพนันฟุตบอลโลกผ่านเว็บไซต์ภายในร้านสาทรซาวน่าจับชาวจีนมาเลเซียและไทยรวมหกคนยึดโพยวงเงินกว่าสิบห้าล้านบาทคอมพิวเตอร์เงินสดและเงินต่างประเทศกว่า สี่แสน บาทส่งปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไป สี่ผู้ก่อความไม่สงบบุกยิงนายลาบแววทองรักอายุเจ็ดสิบปีอดีตผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตขณะนั่งพักกินของหวานในร้านริมถนนภายในหมู่บ้านที่ยะริงใช้น้ำมันเบนซินลาดจุดไฟเผาอย่างโหดเหี้ยมแล้วขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไปด้วย